อันนี้คือถ่ายยังอ่ะ อ้าว อันนี้คือถ่ายแล้ว <laughs> นี่แต่ว่า ฟิง ถ่ายแล้วก็ไม่บอก ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทับกระดานนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยว จอดรถเสร็จแล้ว วันนี้เป็นคุณแม่ แม่ของพี่ต้องเขาอยากจะมาไหว้พระที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดู เขาบอกว่าเป็นวัดที่ แม่พุ่มอยู่ที่นี่นะคะ
1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบทดสอบ
ข้างนอกก็จะเป็น
ทดสอบ
ที่ขายของนะคะ แล้วฉันก็ถ่ายคนเดียว มันก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ถ่ายเอง เดี๋ยวระหว่างรอพี่ต้องแกดูไม้เซลฟี่นะคะ เพราะว่า ถ่ายไม่ถนัดเลย ถ่ายไม่ถนัดนะคะ เราดูว่าเราจะได้ไม้หรือเปล่า นะคะ นางกำลังเลือกอยู่นะคะ เราก็เป็นบล็อกที่ไม่ค่อยมีใครดูนะคะ เราก็ใช้ของธรรมดาธรรมดาพอไม่ต้องดีมาก ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ มันกำลังต่อรองอยู่ มันกำลังต่อราคาอยู่ เดี๋ยวด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ แม่พุ่มกันนะคะ
ทดสอบ
เป็นศาลาที่เขาไหว้แม่พุ่มนะคะ
1 2 3 4 5
เดี๋ยวไปไหว้พร้อมพี่ต้อง เดี๋ยวรอคุณชายเขาเลือกไม้เซลฟี่ก่อนค่ะ
1 2 3 4 5
ตังทอนนะ
ได้แล้ว แต่ว่าเป็นขาตั้งธรรมดา เดี๋ยวไปตั้งไลฟ์สดขายของด้วย ตั้งค่าเป็นของเลย
1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยวรอติดฟิล์มโทรศัพท์อีกเครื่อง
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฟิล์ม 50 บาท 50 บาท
1 2 3 4 5
อ่ะตั้งทอน
ให้ไม่ครบ
ค่าฟิล์ม ได้แล้วค่ะ ฟิล์มใหม่ มาวัดแต่ได้ฟิล์มโทรศัพท์ ไปแหละ 50 บาท 50 บาท ใช้แค่นี้พอ ค่ะ ไปข้างใน คนเยอะมาก
เอาโยกค่ะ
ไหว้เสร็จแล้วต้องแวะร้านเลยใช่ไหม <laughs> เอามาโชว์หน่อย เดี๋ยวหาย
แม่อยู่ตรงนู้นค่ะ
แม่
นั่นไงคะดึงหัวอยู่
โหอยู่คนละร้าน
ไปดูแม่ดิ
อยู่คนละร้านเลย ไหว้เสร็จ แผงลอตเตอรี่เต็มเลยจ้ะ คุณแม่ค่ะ แม่ได้ตัวไหนอะ
349 349 349
ไหว้เสร็จจ้าแผงเต็มเลยจ้ะ ไหว้แม่พุ่มเสร็จแผงเต็มเลยค่ะ อ๋อมีทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้มีงานอะไรแต่เขามีแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ เขามีแบบนี้เสาร์อาทิตย์
CMC ที่ได้มานะคะ เบอร์7สำริดผลให้ตนสุข นิราชทุกครอบครัวทั่วเวหาอย่าหมกมุ่นเกินไปจะไม่ดีตัวเรานี้จะโทรมทรุดพิรุธกายถามเจ็บไข้หายพลันมิทันนาน ทุกอย่างเบอร์นี้ว่าดีเอ่ยดีสรุปดี สรุปเบอร์นี้ดีใช่ มีลาบด้วย ก็เลยซื้อ7นี่แหละ ได้เบอร์7ดีแม่ ดี
คือเจ็ดอะไรอ่ะ
ซื้อ97 บ้านนี้ซื้อเก่งค่ะ
ไม่ไหวเคี้ยว
บ้านนี้ซื้อเก่ง
เนี่ยอร่อยแต่
ผูกสบายเต็มเลยค่ะ ตามลำลึกราชินีลูกทุ่ง ต้นมหาไทรทอง มันเป็นแบบ เนี่ยค่ะ เป็นงานลำลึกถึงแม่พุ่มนะคะแล้วเขาผูกสบายเต็มเลย เขาผูกสบายเต็มเลย คือจริงๆอ่ะเขาเมื่อกี้ที่เราไหว้ จุดหนึ่งเนาะธูปหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็มีจุดเนี้ยที่เป็นจุดของต้นไทรทองเนี่ยค่ะ ต้นไทรทองตรงเนี้ยเขาจะมีไหว้ที่ศาลาข้างๆที่มีนางรำนะคะก็มีคนมาไหว้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้คนเยอะกว่าตรงนู้นอีกธูปหนึ่งดอกกุหลาบหนึ่งดอก นะคะธูปหนึ่งกุหลาบหนึ่ง คนไหว้เยอะมากแต่เราไหว้ไปแล้วไงก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคเดินต่อ เขาบอกว่า มันเป็นจุดที่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุพรรณบุรีนะคะเดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยวปิดที่นี่ก่อน ไปก่อน
อยากรักแม่ไม้ถึงจะต่างวัยเดือนปี จวบจนชีพนี้ก็พร้อมยอมพลีมอบใจ
เมี่ยงเหรอ
เราก็มาถึง เขาเรียกว่าอะไรนะตลาดสะพานโค้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า สุ่มยักษ์ใหญ่ สุ่มใหญ่ยักษ์ <laughs> มันก็จะเดินยากนิดนึงอ่ะ มันเป็นไม้ไผ่อ่ะ ใครมาที่นี่ต้องใส่รองเท้าแตะนะคะ หรือไม่ก็ผ้าใบห้ามใส่ส้นสูงเด็ดขาด เดี๋ยวให้ดู <laughs> เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ใครมาก็จะต้องเดินแบบ ห้ามใส่ส้นสูงนะ แนะนำรองเท้าแตะผ้าใบ เนี่ยฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้น่านั่ง เพราะมันจะเป็นบัว นี่คือสุ่มใหญ่ยักษ์ สร้างด้วยไม้ไผ่นะจ๊ะ
เดินงแงงงแง
มันจะเดินยากหน่อยแม่
เจ็บเท้า
มันเป็นไม้ไผ่ไง
มันเป็นตุ่มมันตุ่ม
อีสานบ้านเอ๋เขาเรียกของไส้ป่า <laughs> เขาไม่ได้เรียกสุ่มนะ เขาเรียกของ สุ่มมันต้องเป็นอันที่แบบหาปลาสุ่ม แต่ที่บ้านเอ๋เขาเรียกของ แบบนี้เขาเอิ้นว่าของ <laughs> ปลาเยอะมาก แม่ได้อะไรมา
แม่ที่นี่ไม่มีเลยนะ
เมี่ยง
ได้เมี่ยงกับเมี่ยง
เมี่ยงคำ
กีบบัว
เมี่ยงกีบบัว
แล้วก็กระท้อนเนี่ยเดี๋ยวพดชอบ
เราก็ได้สองอย่างไง คุณนายแม่สั่งปลาสลิดจ้า ขับรถ ได้แล้วปลาสลิด2 โล
เจ้าชาหน้าชัง เห็นยังก็ชังคนหลอกผี ถล่มพระบาลเจ้าค่ะ เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ
ครัวกลางนา ครัวกลางนา ครัว กลางนาจะเป็นกอไก่สระอางองูครัวกลางนา <laughs> ที่นี่เลยครัวกลางนา
ร้อนหรือเปล่า
ถึงแล้วนะคะ ครัวกลางนา นี่ เดี๋ยวจะกินข้าวกันในนี้นะคะ แหมนี่ก็ถ่ายรูปกันไปค่ะ เดี๋ยวจะสั่งกับข้าวหิวมาก สั่งอาหารกันใหญ่
มีกี่อย่างครับ
มีต้มโคล้งปลาเนื้อ อ่อนปลาเผาตำปูไทยตำปูปลาร้าน้ำพริกเผาปลาย่างข้าวหนึ่งโถค่ะ
เอ้ยแค่นี้แหละ
ข้าวเหนียวสั่งไปดิ
ของฉันคือตำปูปลาร้า <laughs> ปูปลาร้ากับปลาช่อนเผา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสั่งไปแล้วใช่ไหมครับ อยากกินอันนี้
ไม่มี <laughs> ไม่ได้ กินทำไมช้าง สัตว์สงวน <laughs> ของแท้แน่นอน
ซื้อไปก็กิน ชอบซื้อไก่นะ อันนี้ก็เป็นห่านใบไม้เลยนะ หน่อยค่ะ
เป็นไงนุ่น
อร่อย
แต่ละคนนะคะ <laughs> ฟินกับมะม่วง แม่กินยัง
กินก่อนกินก่อน
เอชิมแล้วมะม่วงอร่อยมาก
หวานเจี๊ยบ
อยากกินให้ดู
เลยชอบกินถั่วนะ
ถ้าใครสนใจก็ที่นี่อร่อย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยว คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลากันที่ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวฉันขอไปกินข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าเราจะเช็คอินกันที่ไหน
กินในนี้ได้ไหม
จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะคะ คลิปหน้าเราติดตามกันอีกที เดี๋ยวนี้ บ๊ายบาย กินข้าวเหนียวมะม่วงก่อน ลาด้วยข้าวเหนียวมะม่วง
กินเร็ว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายคุณต้อง <laughs> มากินของตัวเองไปหน่อย ไหนทำกินของ
เลยจัง